กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมูอีกแล้วกับรายการทำไปเพื่อ EP ที่50แล้วจ้า ต้องบอกเลยนะครับว่าเดินทางมาครึ่งร้อยแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยพี่หมูจะมาอัปเดตของใหม่ๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้สุ่มในเซิร์ฟไทยตู้สุ่มเซิร์ฟนอกนะครับแล้วก็ทีเด็ดเลยนะครับผมที่อยู่ตรงหน้าปกนั่นก็คือ skin ใหม่ของลูกซองชาร์จนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าโกงฝุดๆปะเราไปเสียเงินกันดีกว่า
ไอสัตว์ พวกมึงที่เข้ามาดูอ่ะ boxskin อ่ะ กดติดตามด้วยนะ เยิบเยิบ
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ เอาไงดีสุ่มของเซิร์ฟไทยก่อนแล้วกันนะครับของเซิร์ฟไทยเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าทุกคนต้องผิดหวังแน่นอนผมมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องผิดหวังกับตัว Gold Royale ของไทยนะครับเดี๋ยวผมสุ่มโกก่อนในไทยมาบเขาให้ไป แล้วก็ติ๊กถูกไป เฮ้ยทำไมมันดูหน่วงๆวะเอาได้แล้วเหรอ เฮ้ยออกง่ายเหมือนกันนะเนี่ยออกง่ายเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ออกแล้วได้มา1ชุดละออกง่ายเหมือนกันออกง่ายเหมือนกันไม่ได้แย่นะครับผมแล้วก็ชุดต่อไปนะครับที่เราจะทำการสุ่มกันในของไทยเนี่ยก็จะเป็นตัว Diamond Royale นะครับ แป๊บนึงนะกางเกงสวย กางเกงสวยกางเกงสวยให้กางเกงสวยทรงผม หน้า เสื้อ ผมคงจะให้แค่กางเกงแหละมั้งที่สวยเนี่ยเพราะเสื้อก็เฉยๆอ่ะนะก็ไม่แบบไม่ค่อยรู้สึกแปลกใจเท่าไหร่ที่แบบทุกคนจะบอกว่าสวยตรงไหน นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรสุ่มไปแล้วกันมับ มับอีก3 4ได้ไปแล้วโอเคออกง่ายออกง่ายออกง่ายอยู่ออกง่ายอยู่ อ๋อมันไม่ได้ออกง่ายดีกว่า lucky มันตันพอดีนะครับ lucky มันตันพอดีก็เลยออกโอเคในเซิร์ฟไทยน่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับสิ่งที่ผมอยากจะสุ่มนะครับไม่มีอะไรละเซิร์ฟไทยเรามาสุ่มกันต่อครับผมในส่วนของเซิร์ฟเวียดนามครับรอบนี้เวียดนามเนี่ยสำหรับตัว Diamond Royale ยังไม่เปลี่ยนนะครับหลักๆก็จะมีแค่ Gold Royale ที่มาให้เราสุ่มนั่นเองนะจ๊ะ ไปครับ บึ้ม บึ้ม บึ้มบัม บึ้มบัมออกยากเว้ยเฮ้ย เอ้ยเอาว่ะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย98ละ100กว่า110 120 130 140 150ยัง160กว่าแล้วยังไม่ออกเลยเฮ้ยออกยากเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย เงินจะหมดก่อนแล้วเฮ้ย โอ้โห197 197ครับสำหรับตัวชุดนี้นี่ครับผมแหมเรียกว่าเป็นชุดขุนแล้วกันนะชุดขุนเฮนะฮะชุดนี้แหมโคตรเท่มาบอกว่ามีนงมีหนวดด้วยอะไรแงะ ไว้แต่สวยแต่สวยชอบชอบชอบ เปิดเลยแล้วกันนะครับเปิดเลย โคตรจะตึงโคตรจะตึงอะครับพี่ขุนโคตรจะตึงอะสำหรับเซิร์ฟเวียดนามนะครับมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จริงๆเนี่ยจะมีกิจกรรมสุ่มหมัดด้วยแหละแต่ว่าหมัดน้ำแข็งมีแล้วเราจะไปกันที่เซิร์ฟอื่นกันต่อนะจ๊ะหลักๆเนี่ยผมกะว่าจะมาสุ่มลูกซองควงแล้วก็อาจจะเล่นหน่อยไม่ใช่ลูกซองควงนี่ลูกซองชาร์จลูกซองชาร์จ เจอแล้วเจอแล้วมันคือตัวลูกซองชาร์จนั่นเองนี่ครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ย status ของเขาเนี่ยก็คือ rank 2 reload 1ฮะ โคตรดีกูบอกเลยว่าโคตรดีเป็น status ที่แบบสวยมากนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยลูกซองชาร์จเนี่ยเหมือนจะโดน nerf ไปนิดหน่อยเนี่ยครับก็คือลดระยะการยิงแต่ว่าเขาดันเพิ่มนะครับ damage เข้ามาให้เว้ยก็คือเหมือนอารมณ์แบบว่ายิงใกล้ขึ้นแต่เพิ่ม damage มาให้แต่ทีนี้ลูกซองตัว skin ตัวนี้เนี่ยมันก็เลยเหมือนกับมาแก้ในจุดที่ตัวเกมเนี่ย nerf นะครับก็คือการเพิ่ม rank มาให้อีก2แล้วก็ reload เร็วขึ้นด้วยอีก1เป็นไงเป็นไงดูดีมีระดับไหมล่ะ เวลาถือก็จะประมาณนี้นี่ครับโอ้โห โคตรตาเติงโคตรจาเติง เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวเลยอ่ะเฟี้ยวเลยอ่ะเฟี้ยวเลยชอบชอบอันนี้ถือว่าชอบเลยครับ มีอยู่ทั้งหมด 10,000 นะครับมี10,000เพชรนะครับเอ้ยเดี๋ยวมี UZI ด้วยUZI ก็ถือว่าสวยอยู่ครับ UZI ตัวนี้เนี่ยจะเป็น magazine 1แล้วก็เพิ่มความแม่นยำนั่นเองนะครับก็ พอได้พอได้นะครับใช้คำว่าพอได้แล้วกัน ใช้ว่าพอได้แต่ว่าตัว skin ของลูกซองนี่จะสวยหน่อยนะครับชอบเลยอันนี้ถือว่าชอบเลย ส่วนตัวถือว่าถูกใจเลยไปครับ เริ่มหน่อยเดี๋ยวเราจะมาลองปืนด้วย ปับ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  อย่าบอกนะ ฮะ ทีเดียวเหรอ ทีเดียวอย่างนั้นน่ะเหรอ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ แล้วยังไม่พอเนี่ยยังออก MP40 ดาวบอยกับสกาให้อีกนะเนี่ยเฮ้ย อีอย่างว่าสุ่มทีเดียวได้เลยว่ะกูเหลือจะเชื่อ โอเคได้ก็ได้วะอินโดมีแต่ให้วะเหี้ยฉายานี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับผมบอกแล้วว่าอินโดมีแต่ให้ เอาซื้อชุดเล่นหน่อยแล้วกันนะชุดนี้ยังไม่มีซื้อแล้วก็เอาเป็น ท่าก็ได้ท่า Baby Shark ก็ได้อะ 9เพชร19เพชร49เพชร99เพชร199เพชรเรียบร้อยเหมาตู้ไปหนึ่งที มับเข้าไปโอ้โหกูเลยจะเชื่อ อ้าว เซิร์ฟนี้ชุดในแรกฟรีนี่ เอ้าแล้วทำไมเซิร์ฟไทยกูไปอยู่ในตู้โกโรยัลวะน่ะ เอาเวรกรรมให้แลกฟรีก็ไม่บอกหนักเลยทีนี้เซิร์ฟไทยกูหนักเลย <laughs> เอ้ามีชุดไม้สุ่มใหม่นี่อย่างนั้นก็เสียตังค์เพิ่มอีกสักหน่อยละกันนะครับไหนๆก็มาละอินโดมีแต่ให้ทุกคนอย่าเปิดเยอะ10กล่องพอ นั่นไงล่ะ10กล่องมาแค่กางเกงอันเดียวอ่ะเฮ้ย มาแค่กางเกงอันเดียว เฮ้ยเอาว่ะแว่นตาเสื้อทรงผมว่ะ โอ้โหอินโดมีแต่ให้ยังขาดแค่รองเท้าอันเดียวเองอะได้เสื้อกางเกงทรงผมรองเท้าโอ้โหเกือบครบเซตอะ ชุดนี้หน่อยละกันนะครับชุดนี้ก็มาใหม่แต่ว่าเป็นชุดเก่าไว้ละชุดเก่า10กล่องพอ โอ้ยไม่ออกว่ะมาแล้วรองเท้า ได้แค่รองเท้าอันเดียวอ่ะอู้อันนี้ออกยากอันนี้ออกยากเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย กางเกงมาสวย อ้าวเสื้อมาสวยโอเค ขาดแค่ทรงผมซึ่งทรงผมก็ไม่ได้สวยเลยมากครับแต่ได้เสื้อกางเกงรองเท้ามา จบ เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยไปครับผม อ้าวได้เสื้อมาก่อนเลย เอาว่ะ เสื้อมันสวยตรงไหนวะเนี่ยอยากได้ทรงผมมาทรงผมมันดูแบบดูสวยดีอะทรงผมหน่อยแล้วกันนะ เอ้ยทรงผมดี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 โอเคมีอะไรอีกไหมมีอะไรที่มันเป็นของใหม่ไหมนอกนั้นรู้สึกจะสุ่มไปเยอะแล้วนะไอดีเนี้ย เดี๋ยวผมขอลองปืนหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวผมขอลองปืนหน่อยละกัน ถือหน่อยถือหน่อย
Tay chân đâu hết chứ nào?
เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเอารับของฟรีเอารับเคียวฟรีเอารถฟรีอีกดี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 เอาของฟรีเยอะดีว่ะ ขอลองหน่อยละกันนะในโหมด 1-1 ละกัน อ้าวเล่นไม่ได้อีกเวนเอ้ย เลเวลไม่พอ สมองกูเลเวลอะไรเขาจำกัดเลเวลอะไรเนี่ย ไอตัวนี้เวลอะไรวะเวล1 <laughs> กูเข้าโซนยังเข้าไม่ได้เลย กูเข้าโซนยังเข้าไม่ได้เลยเอาโอเคไม่เข้าก็ได้วะมากูจะมาสุ่มของก็ได้อะเหลืออยู่ 7,000 เพชรทำอะไรดีซื้อชุด มาครับ 1,000 เพชรซื้อ ใช้เงินแก้ปัญหาอยากได้ชุดอะไรก็ซื้อ 1,000 เพชร ว่าทำไมมันถูกอยู่นะ1,000 เพชรอ่ะมันถือว่าถูกนะสำหรับผมอ่ะปืน500เพชรว่ะ Woodpecker มีไอวอล400ด้วย มีตู้อีโวอีก งั้นเอามาเอาอันนี้มา500เพชร500เพชรซื้อ โคตรจะเหมาตู้500เพชรซื้ออีก ตัวนี้10กล่อง400ซื้อ อ้าวตัวนี้กล่องสุ่มปืนซื้อ มีอะไรอีกครับมีอะไรอีกมีอะไรนกมีหรือยังนกมีหรือยังไอดีเนี้ย ไม่มีอะไรก็ให้ซื้อกล่องเปิดไปเปิดเล่นก่อนเปิดเล่นไปเปิดเล่นไป อันนี้มีหมดแล้ว10 กล่องไปเอา10 กล่องมึงยังออกอีกเหรอหน้ากากมาหนึ่งครับเอามาเสื้อต่อเอาเสื้ออีกทีหนึ่ง โอ้โห เอาว่ะ โอ้คุ้มแล้วกูคุ้มละกูคุ้มละ เอา UMP ถาวรอีกทีนี้โอ้โห วันนี้มันมาว่ะวันนี้ดวงมันมาจริงว่ะเฮ้ย เราเปิดใช้ไปครับผมชุดเปิดไปอีก กูบอกแล้วทุกคนถามจริงมึงไม่ย้ายเซิร์ฟทำไมวะ นี่ชุดใช่ป่ะอันนี้ชุดโอเคชุดปล่อยไว้ก่อนปล่อยไปปล่อยไปเฮ้ย M1887 ลูกซองอ้าวเวรกรรมกูเด้ง อ๋อนี่คือมันมีส่วนลดด้วยเหรอกิจกรรมของพี่แกอันนี้กิจกรรมอะไรลูกซองควงเหรอเราเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ 2,900 เพชรเอาซะหน่อยไหมล่ะเอาซะหน่อยไหมล่ะเอาซะหน่อยไหมล่ะเฮ้ย เอา ยังไงมา5 ครั้งไป งุนหงิดละกูเริ่มงุนหงิดแล้วทุกคนกูเริ่มงุนหงิด <laughs> เริ่มงุนหงิดแล้วแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงเราสามารถเล่นกิจกรรมเพื่อให้รับส่วนลดซื้อถูกสุดคือ9เพชรเลยเหรอ เวอร์ กูเวอร์ไอ้เหี้ยเวอร์ไปแล้วมึงอะเวอร์ไปแล้วเวอร์ไปแล้วแป๊บนึงนะกูขอดูก่อนนี่กูไม่เชื่อหรอกแป๊บนึงขออนุญาตเลย ไหนอะ อ๋อนี่ไงคือรับส่วนลดไปเรื่อยๆถูกไหม เนี่ย login ปุ๊บ อันนี้คือการแชร์ถูกปะการเล่นกิจกรรมถูกปะ อันนี้คืออะไรเคมเหรอ อ้าวมันใช้เพชรอ๋อโอเคโอเค นี่ไง โอ้โห ถูกเข้าไปอีกโอ้โหถูกแล้วถูกอีกอะทุกคนจะถูกไปไหนอะกูถามจริง นี่ขนาดว่าผมแบบรับแค่20นะคือรางวัล login เฉยๆนะเว้ยนี่มึงสามารถไปเล่นเนี่ยมึงสามารถไปเล่นเกมอะไปเล่นในโหมดต่างๆเนี่ยยิง 4,000 damage blah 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 เนี่ยอะไรเงี้ยเพื่อมารับเป็นส่วนลดอะทุกคนคือมึงสามารถแบบลดราคาจนแบบถูกเวอร์ๆได้เลยอะ โอ้ของฟรีแล้ว อย่างวะฟรีหลายเถอะวะสูนี่ก็ฟรีอีกแล้วเหรอเนี่ย มีอะไรฟรีอีกไหม โอ้ดีว่ะดีดีดีเข้ามาทั้งทีก็ฟรีกันจัดๆเลยว่ะ ผมถามจริงพวกมึงจะไม่ย้ายเซิร์ฟจริงหรอ มึงดูก่อนอินโดมีแต่ให้รู้จักเปล่าคำนี้นี่คืออะไร140เพชรเอาได้ฟรีแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหฟรีแล้วอย่างวะ มึงจะฟรีทุกอย่างไม่ได้เด้อเฮ้ยชีวิตนี้มึงเอาให้มันเสียเงินบ้างเด้อจริง โอ้โหรับยับเสียเงินบ้างเฮ้ยเสียเงินบ้างขอร้องล่ะ เมื่อกี้ไปถึงไหนแล้วกิจกรรมสุ่มลูกซองควงใช่ไหมมาเราสุ่มในนั่นไม่ได้นะเราสุ่มในเกมไม่ได้เพราะมันชอบหลุดไว้ทุกคนผมจะมาสุ่มตรงนี้แทนนะครับผมจะมาสุ่มหน้าตรงนี้แทน โอเคมาปิดเสียงก่อนไปเลยครับ39เพชรปับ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 อ้าวหนึ่งดอกหนึ่งดอกได้กล่องมาก่อนเลยเอาได้ชุดอีกทีนึง อ่ะได้อะไรไม่รู้เมื่อกี้ ได้ซ้ำแหละได้ส่งได้ซ้ำอ่ะ โอเค ไปต่อครั้งที่สอง ได้กล่องปืนรอบนี้ กล่องปืนซ้ำ อ้าวได้ชุดมาเดี๋ยวโอ้โหนานจังว่ามันกดข้ามสคริปต์ได้ไหมเนี่ยกูขอร้องละอ๋อนี่ไงกดมีกดข้ามสคริปต์อยู่ไม่ฉลาดไงมับไม่ได้ว่ะมับยังไม่ออกมับ ลอง19ดิมับ ทีนึง มับโอ้โหออกเอ้ยเริ่มออกยากแล้วเริ่มออกยากแล้วอาจจะเริ่มออกยากแล้วเริ่มนะนี่ออกยากนะนี่ถือว่าออกยากอยู่นะ นี่ถือว่าออกยากนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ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  เฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ มันมีปืนอยู่ในกิจกรรมนี้ป่ะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ว่าไม่ได้ว่าปุ๊บออกเลย โอ้โหว่าไม่ได้ว่ะเฮ้ยเขาคนนี้ ได้มาครับทุกคน ได้มาหนึ่ง skin ปืนว่ะสำหรับ rank 2 damage 1ครับผมว่าสีฟ้าก็พอแล้วแหละเอาได้มาอีกกระบอกหนึ่งนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้ ไม่มีนกเราไม่มีนกได้ยังไงครับน้องๆมันมีขายอยู่ในราคาแค่460เพชรเฮ้ยเดี๋ยวก่อนลองเปิดกล่องกันเผื่อมี อ่ะเปิดปืนก่อนแล้วกันมับโอ้โหโทเค็นยับโทเค็นยับปืนล่ะ ถาวร กล่องที่ได้ฟรีจากกิจกรรมเมื่อกี้ก็ได้ถาวรเนาะเนี่ย เอาชุด19กล่องไป มาแล้ว1ทรงผม ไปมาแล้ว2ครับผมสำหรับหน้าตา มาแล้ว3สำหรับเสื้อโอ้โหดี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 ของฟรีทั้งนั้น โอ้โหทรงผมก็มา รองเท้าก็มา กางเกงก็มา หน้าก็มา ชุดก็มาสรุปครบเซตกันเลยครับผมกล่องฟรีเมื่อกี้นี้ โอ้โหกล่องฟรีได้ของฟรีเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะ โอ้โห จะคุ้มไปไหน อ่ะ ไป เอาให้หมดไป อันนี้แลกได้ไหม อ๋อแลกไม่ได้แล้วโอเคไม่เป็นไรแลกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อันนี้เรายังมันมีโอ้เรามีบัตรอย่างละ10ใบเลยนะ สุ่มซะหน่อยแล้วกันบัตรเวพอนมี12ใบ เปิดมาครับผม ได้ได้ถาวรมา2อันได้ M4 มาได้ M60 มา แล้วก็เหลืออีก2ใบ1 2โอเค บัตรตัวนี้อีกไดมอนด์17ใบไปครับ ได้อะไรอ่ะได้รองเท้า เอ้าได้อีก ได้ผ้าปิดปาก ได้รองเท้าแล้วได้ผ้าปิดปาก คืออะไรวะฟาด อ่ะ2 3 4กางเกงเอ้า5 6 7โอเค7ใบครบ ขาดอะไรดีกว่ามึงให้มาซะครบเลยเนี่ยขาดเสื้อกับทรงผมขาดแค่เสื้อกับทรงผมมาทุกคนผมมีบัตร weapon อยู่17ใบนะเมื่อกี้อะ มีบัตร weapon อยู่17ใบอะแต่สุ่มออกมาได้เกือบทั้งเซตอะมึงคิดว่าไงอะที่ดีจังวะ แต่ทรงผมเขาก็น่ารักดีนะแต่ว่าผมแลกเสื้อดีกว่า เนี่ยเพราะมันแลกได้กันหนึ่ง สรุปแล้วบัตร weapon ฟรีอะได้มา4ชิ้นอะทุกคนเสื้อกางเกงทรงผมเอ้ยไอ้นี่ผ้าปิดปากรองเท้า <laughs> ตอนนี้เรามีบัตร EVO อีก11ใบครับน้องๆบัตร EVO 11ใบนะครับผมเผื่อมันได้เนาะเผื่อมันได้ก็ดีเผื่อมันได้ก็จะดีมากเนี่ยได้สักอันนี้ก็ยังดีอ่ะมี11ใบ เอาได้อะไรมาเอาได้มาดึกว่ะได้มาดึกนี่ ลูกแก้ว3ได้จริงด้วยว่ะได้ บัตร weapon 11ใบว่ะเฮ้ยได้ว่ะอ่ะเฮ้ยบัตร EVO 11ใบครับบัตรฟรีก็ยังได้ว่ะเออดีเรื่องของฟรีว่ะมีแต่ของฟรีทั้งนั้นเลยว่ะเซิร์ฟบ้าเนี่ยอินโดมีแต่ให้จริงว่ะ ขาดนกก่อซื้อไปดิ460เพชรเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวลดราคาด้วยจริงๆมันลดได้อีกนะ โอ้ยแต่ skin ปืนนี้สวยดีว่ะทอมสันตัวเนี้ยไม่ใช่ทอมสัน Woodpecker เดี๋ยว500เพชรเองเดี๋ยวซื้อ ใช้เงินก็ใช้เป็นดิ RAW ได้ถาวรมาอีกหนึ่ง อันนี้ก็ได้ถาวรมาหนึ่ง ได้ถาวรมาหนึ่ง ได้ดีถาวรมาหนึ่งถือว่ามันจะไม่ดีแต่ว่าก็ถาวรอะลูกซองควรได้อีกหนึ่งเว้ยวันนี้ทำไมมันคุ้มจังวะลูกซองลูกซองนี้ใส่ไปแล้วถูกปะเอานี่ใส่ได้ละนี่ใส่ได้ละ ลูกซองชาร์จอีกหนึ่ง M4 อีกหนึ่ง กอซ่าไม่ได้สกายอีกหนึ่งสัก M14 อีกหนึ่ง AK หนึ่งใส่เข้าไป XM8 ไม่ได้พลาสมาบลาบลาบลาไม่ติดไม่มา นี่ได้นี่อีกหนึ่ง เออดี กระทะใส่ไป มีอะไรอีกไหม นี่ใส่ไป ดาบหมัด โอเควันนี้ถือว่าดีว่ะ เยี่ยมมาดีวันนี้มาดีมากวันนี้มาดีเลยอ่ะสุดยอดเลยแต่ว่าผมจะรีวิวยังไงดีกว่ามันรีวิวไม่ได้อ่ะประเด็นอ่ะผมจะรีวิวลูกซองชาร์จยังไงวะผมเข้าไม่ได้อ่ะโอ้เรียวเวล8ว่ะเอาโหมดธรรมดาแล้วกัน โอ้โห นี่ถือว่า bot ครึ่งหนึ่งเลยมั้งเนี่ยหรือ bot เลยก็ไม่รู้อ่ะนี่ไง แต่ไม่เป็นไรครับหลักๆเรามารีวิวปืนเฉยๆ เหี้ย reload เร็วจัด ลองดูดิระยะไกลปะวะ ถ้ายืนตรงนี้ล่ะ ก็ยังถึงก็ยังถึงก็ยังถึง ยังถึงเลยเฮ้ยบ้าหรือเปล่า <laughs> ไกลไปวะ อุ้ยมันไกลไปป่ะ บ้า ไกลไปไหนสัตว์ยิงครึ่ง map เลยเนี่ย เฮ้ย ยิงครึ่ง map ได้เลยเนี่ยเฮ้ยมึงไกลขนาดเนี้ย อันนี้คือบวกลั่น2เอ้ยไม่ใช่บวกลั่น2บวกแรง2เอาว่ะลูกซองว่ะ skin นี้ดีว่ะเดี๋ยวขอรีวิวหน่อยละกันแป๊บนึงขอรีวิวแป๊บเดียว อุ้ยสวยอยู่ โฉบเฉียวโฉบเฉียว เฮ้ยสวยอยู่สวยเลยแหละ สวยอยู่แปลว่าสวยนะครับทุกคน เหมือนลูกซองไฟอ่ะเหมือนที่ผมบอกเมื่อวานอ่ะเหมือนลูกซองไฟ นิดหน่อยแต่ถามว่าความไกลเนี่ยการันตีได้เลยว่าไกลจริงนะครับสมมุติว่าตรงนี้ ก็ยังถึง อันนี้ชาร์จนะ อันนี้เริ่มไม่ถึงละ ไม่ถึงวะไม่ถึงปะวะ อ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้นี่ครับระยะประมาณนี้30ประมาณ30แล้วกัน30เมตรนะครับระยะ30เมตรได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าไกลนะครับถือว่าไกลมากนะครับลองยิงกัน แต่ว่า damage จะเบาหน่อยไกลๆ damage เบาหน่อย เบาเลยแหละ ถือว่าเบาเลยนะครับก็ยิงในระยะกลางๆแล้วกันแต่สุดท้ายแล้วก็ยิงกลางๆ damage จะแน่นกว่านะครับแล้วก็ลูกซองชาร์จใน patch นี้เนี่ยโดน buff ด้วยนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้โดน buff นะ damage เพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยโยเขาเรียกเมื่อก่อนเนี่ยเราโดนยิง1นัดตายถูกไหม ตอนนี้คือการันตีได้เลยว่า1นัดตายชัวร์ๆ เนี่ยระยะไกลก็ยิงได้มันจะทำให้เราแบบเล่นได้ง่ายขึ้นอ่ะจากที่แบบปกติลูกซองจะต้องยิงใกล้ๆอยู่ป่ะพอมันบวกแรง2มาผมรู้สึกว่ายิ่งทำให้ปืนนี้มันโกงเข้าไปอีกเว้ยตอนเนี้ย โกงแบบโกงแล้วโกงอีกอ่ะ ลองดูระยะนี้ก็ได้เล่นอย่างเงี้ย ก็ชิวอ่ะเอ้าตัวนี้ไม่ตายวะ โอเค เวอร์ ไงโกงปะดีปะ ดู งัดหัวรองัดหัวมันก็ได้เหมือนกันนะ ระยะแบบไกลเวอร์อะ ระยะแบบบวก rank 2มาแบบยิ่งทำให้มันไกลกว่าเดิมเยอะมากอะ จะโกงเกินว่ะแต่ก็ชอบนะ ชอบในความที่ปืนมันโกงอะดูดิ ถึงว่าไม่ถึงว่ะ น่าจะเกินน่าจะประมาณสัก30 เมตรเหมือนที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้แหละ ระยะนี้ได้แต่ damage เบาไปหน่อย เล่นระยะกลางๆดีกว่า อ่ะเนี่ยสมมติว่ายิงใกล้ๆใช่ป่ะ เนี่ยยิงใกล้ๆระยะเนี้ยตายยังไงก็ตายร้อยเลย ใช่ยังไงก็ตายร้อยอ่ะ ยังไงก็ตายร้อยครับการันตีได้เลยอ่ะ เพราะว่ามันบวก rank 2มา rank เนี่ยมันเพิ่ม damage ได้นะเว้ยบางคนอาจจะมองข้ามนะบางคนอาจจะมองว่าพี่ถ้าปืนมันจะแรงต้องบวก damage ดีวะมึงลองดิมึงลองใส่ scope 2กับ scope 4อ่ะยิงดู scope 4จะยิงแรงกว่า ถูกป่ะประมาณนี้นะครับสำหรับทั้งหมดของวันนี้แล้วกันนะครับทั้งหมดของวันนี้แล้วกันสวยสวย แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บ rank แบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู